ชายผู้มีนามว่าบุญเทียมอึ้งภากรในปีพุทธศักราช2503ท่านได้ศึกษาหลักสูตรการพูดในที่ชุมชนระดับมาตรฐานสากลจากสโมสรฝึกพูดแบง k อกทอสมาสเตอร์คลับโดยใช้แนวการฝึกเป็นภาษาอังกฤษ ของปรมจารย์รับซีสเมตลี่แห่งสโม,มสรอนริกผู้โทสมาสเตอร์อินเตอร์เนชันแนลเมืองซานตาอานามืฑลร,รัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาหลังจากสำเร็จคุณบุญเทียมอึ้งพากรได้นำความรู้ออกเผยแพร่โดยท่านได้แปลหลักสูตรการพูดในที่ชุมชนเป็นภาษาไทย จนชื่อเสียงของท่านขจรขจายไกลในแวดวงสโมสรโรตารี่ทุกแห่งแถบชายฝั่งทะเลตะวันออกขึ้นมาเรื่อยจนถึงภาคเหนือช่วงระหว่างปีพุทธศักราช2512ถึง2513ท่านได้ขึ้นมาบรรยายที่เชียงใหม่ถึงสองครั้ง สร้างความประทับใจให้แก่สมาชิกโรตารี่เชียงใหม่เป็นอย่างมากและได้รับการร้องขอให้จัดการฝึกพูดตามแบบอย่างสโมสรฝึกพูดกรุงเทพซึ่งแนวคิดนี้ต้องเลิกล้มไปอย่างน่าเสียดาย อันเนื่องมาจากการฝึกพูดนั้นต้องฝึกกันอย่างจริงจังและต่อเนื่องประกอบกับคุณบุญเทียมอึ้งพากรต้องเดินทางกลับสีราชาเพราะภารกิจประจำแต่ท่านได้ให้สัญญาไว้ว่าหลังกเกษียณท่านจะกลับมาใช้ชีวิตในบ้านปลายที่เชียงใหม่และพร้อมที่จะนำแนวคิดนี้ไปพิจารณา มาในปีพุทธศักราช2516คุณบุญเทียมอึ้งพากรกลับมาอีกครั้งตามคำมั่นสัญญาและได้พำนักอยู่ที่เชียงใหม่เป็นการถาวรหลังจากรวบรวมสมาชิกรุ่นบุกเบิกและซักซ้อมกันเป็นที่เรียบร้อยสโมสรฝึกผู้เชียงใหม่ซึ่งเรียกกันในภาษาอังกฤษว่าเชียงใหม่ท o อส t m ม s สเตอร์คลัได้ถือกำเนิดขึ้นในแรม9ค่ำ เดือนอ้ายปีฉลูซึ่งตรงกับวันพุธที่19ทธันวาคมพุทธศักราช2516เป็นต้นมาโดยใช้แนวการฝึกพูดในที่ชุมชนขั้นมูลฐานสองแบบคือการพูดแบบฉับพลันและการฝึกพูดแบบเตรียมตัวการฝึกพูดแบบฉับพลันนั้นผู้พูดจะต้องขึ้นพูดทันทีทันใดเมื่อได้รับเชิญโดยไม่มีโอกาสทราบล่วงหน้ามาก่อน จุดประสงค์เพื enfin open, ่อฝ <Et à> <ets> ึกปฏิพันธ์ไหวพริบและเป็นนักฟังที่ดีแล้วตอบให้ตรงประเด็นการฝึกพูดแบบเตรียมตัวนั้นมีด้วยกันสิบบทโดยเริ่มจากบทพูดที่ง่ายไปสู่บทพูดที่ยากและพิถีพิถันขึ้นตามลำดับผู้ที่ผ่านการฝึกต่างได้รับความสำเร็จ และเป็นที่ยอมรับในเชิงการพูดไม่ว่าจะเป็นผู้บรรยายพิธีกรและการพูดในโอกาสต่างๆสโมสรฝึกพูดเชียงใหม่จึงเป็นที่รู้จักและได้รับการตอบรับอย่างกว้างขวางจากประชาชนทั่วไป ได้มีหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนสนใจติดต่อให้เปิดการฝึกสอนยังนอกสถานที่อยู่เป็นประจำซึ่งเราพร้อมเสมอที่จะบริการและรับใช้สังคมสโมสรฝึกพูดเชียงใหม่คือแหล่งรวมเม็ดทรายที่ชาวเชียงใหม่ควรห่วงแหนไว้เป็นมรดก เพื่อชนรุ่นหลังได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันสืบไป